รถลากครับรถลากครับนี่แหละครับรถ เวลาเสียมานะครับก็ต้องลากอย่างนี้แหละครับ ใครที่ ใช้ดีอยู่ก็เอามาเช็คก่อนนะครับ เช็คดูว่าตัวไหนที่มันบกพร่องตัวไหนเสียแล้วก็เปลี่ยนนะครับถ้าตัวไหนที่ยังพอใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนตัวที่เสียแล้วต้องรีบเปลี่ยนเลยก็คือพวก ปั๊มคลัตช์นะครับปั๊มเบรกนะครับแล้วก็พวกหัวฉีดหัวเทียนอย่างเงี้ยครับชุดนี้อันตรายครับ นะคันหลังครับคันหลังครับมีปัญหาเรื่อง คลัตช์นะครับเข้าเกียร์ไม่ได้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะ ดูแลรถคันนี้ให้ดีที่สุดแล้วครับอันนี้ปั๊มคลัตช์เช็คแล้วไม่รั่วใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วก็ข้างล่างรั่วไหม ลองก้มดูสิช่วยกันดูเลยเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ ข้างล่างผมมองดูด้วยตาเปล่าไม่รั่ว ถ้ามันรั่วมันก็หยดลงมาแล้ว
ใช่
ไอตอนแรกที่เราเปิดดูกระป๋องนี้มันแห้งเลยไหม
แห้งครับ แล้วผมเติมเข้าไปใช่
แห้งเลย งั้นพี่เปิดประตูดูครับไปดูข้างใน ตอนนี้ดูแล้วไม่รั่วเปิดประตูเลย แล้วก็ก้มตรงไอ้ตรงขาเหยียบเบรกขาเหยียบคลัตช์
ครับ
ก้มดูเอามือจับดึงที่พักเท้าออก แต่ตรงนั้น ตรงคอมเลยตรงแกนมันเลยอะ รั่วมันตรงแกนมันเปียกๆไหม มองลึกๆไปอะลึกๆไปตามหาถึงโครงเหล็กเลยอะ ตอนนี้หารอยรั่วไม่เจอ นะแต่ช่างจันคิดว่าตัวนี้เสีย